ผลงานนวัตกรรมภายใต้ชื่อ นวัตกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าเชิงวัฒนธรรมลุ้งลอยอังคารด้วยวัสดุพลาสติกชีวภาพจากกระดูกก้างปลาเหลือทิ้งย่อยสลายได้ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นวัตกรรมนี้แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิมอย่างชัดเจน เพราะส่วนใหญ่ยังใช้วัสดุที่ไม่ย่อยสลาย ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำและทะเล ในขณะที่ลุ้งลอยอังคารจากกระดูกก้างปลาเหลือทิ้ง ที่มีการออกแบบร่วมสมัยให้เหมาะกับพิธีกรรมตามประเพณีไทย มีความสง่างามเรียบง่าย แต่แฝงด้วยความเคารพทางจิตวิญญาณ จึงเป็นนวัตกรรมที่ทั้งแตกต่าง และทรงคุณค่าทางวัฒนธรรม ผลงานชิ้นนี้มุ่งแก้ปัญหา 3 ด้านหลัก คือ ลดมลพิษจากวัสดุที่ไม่ย่อยสลายในการประกอบพิธีลอยอังคาร ลดขยะในแหล่งน้ำซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ และเพิ่มคุณค่าให้กับพิธีกรรมทางศาสนา โดยผสานความร่วมสมัยและความเคารพต่อธรรมชาติ สร้างประสบการณ์การอำลาที่ลึกซึ้งและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับประโยชน์มี 3 กลุ่มหลัก กลุ่มแรกคือ บุคคลทั่วไปที่ใส่ใจคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมในช่วงเวลาแห่งความสูญเสีย ซึ่งต้องการประกอบพิธีอย่างมีคุณค่า กลุ่มที่ 2 คือ ชุมชนท้องถิ่น ที่สามารถสร้างรายได้และต่อยอดอาชีพจากการผลิตผลิตภัณฑ์นี้ และกลุ่มสุดท้ายคือ ภาครัฐและการท่องเที่ยว ที่สามารถใช้ผลงานนี้เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์และวัฒนธรรมไทยในระดับสากล ลุ้งลอยอังคารจากวัสดุเหลือทิ้ง ไม่เพียงช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม แต่ยังยกระดับพิธีกรรมไทยให้ร่วมสมัยและยั่งยืน ส่งเสริมการสร้างอาชีพให้กับชุมชน พร้อมพัฒนาทักษะและภูมิปัญญาให้กลับมามีคุณค่าในสังคมปัจจุบัน นอกจากนี้ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยในการเป็นเจ้าของวัฒนธรรมที่งดงาม ลึกซึ้ง และเคารพต่อธรรมชาติ เราพัฒนานวัตกรรมนี้ให้สามารถใช้งานจริงได้ทันทีในพิธีกรรม และยังมีศักยภาพในการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เชิงวัฒนธรรม เช่น ของที่ระลึก พิธีกรรมเฉพาะกลุ่ม หรือผลิตภัณฑ์เชิงจิตวิญญาณ ที่สื่อถึงคุณค่าและความหมายลึกซึ้ง พร้อมกันนี้ยังสามารถเป็นหนึ่งในตัวแทน ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่ผลักดันวัฒนธรรมไทยไปสู่สายตาชาวโลกอย่างสง่างามและยั่งยืน